บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใดนะครับ ผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับผมเช้านี้นะครับ ไปหาหน่อไม้นะ เอฟ ซี หลังจากที่ไป อ่า กอหน่อไม้ที่มีเต่านะครับไม่มีหน่อไม้นะครับผม ก็ลองเปลี่ยนมากอไผ่ของไอ้น้องบ้างนะครับ ผมนี่นะครับ นี่ก็ของไอ้น้องกันนี่นะครับ ผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อ่าเขาก็ขอเป็นก่อนครับผมขอหน่อไม้หน่อยเด้อ เออเอารถเอารถเอารถหาเอารถนะครับโอเคครับ เขาขอแล้วเขาไปเบิ่งเลยนะครับ ผม เพราะว่าต้องขอก่อนครับตามมารยาทนะครับ ใครเอาหน่อไม้จะดื้อเออเอารถ เอาลายไปแต่เอารถ ก็แล้วมันมีนั่นเห็นบอกครับพี่น้อง บัตรผมง่ายครับง่าย ขอยังขอของ่ายนะครับผม บ่แม่นโบที่ที่นะครับผม กินหยังก็หาเอานะปุ่นแล้ว <laughs> บ่หยังครับเรื่องปกตินะครับผมก็ หา เรื่องเฮาหาหากินบ่หยังนะครับบ่บ่ว่ากันนะครับผม ไอ้น้องกันนะครับ เอิ้นทำไมยังบ่ยอกพี่น้องนี่บ้านผมเอิ้นว่า อาลาอาบองอาลานะครับ หรือว่าไผบ้านหรือเปล่าไม่รู้บ้านผมเรียกว่าบองอาลานะครับผม บองอาลานะครับ นี่คือจันทร์ครับพี่ กลัวน้ำท่วมกันเลย เอาขึ้นมาก่อนครับกลัวน้ำน้ำน้ำหลากมาก โอ้คือบ่พี่น้องคือเหี่ยวเลยนี่ อืมเป็นแต่มีน้ำใหม่อยู่บ่พี่น้องเอ้ย นะครับผม อยากกินแกงหน่อไม้เลยครับบ่ได้กินหลายมื้อเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขออนุญาต หาไม้ไปแกงก่อนนะครับผม แซ่บๆนะครับข้าวร้อนๆนะครับเป็นตามีแห้งนะครับผม นี่ เดี๋ยวหามันคือมีหน่อไม้อยู่บ่ นะครับผม เออ บ่ได้เอาเสียมมาครับผม เอาแต่พรามมา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ หาเอาหน่องามนะครับทำนี่เด้ นะครับผม หาอยู่หากินนะครับผม ก็เลาะหงเลาะห้วยไปนะครับแต่ละมือก็พออยู่ได้กินนะครับโอ้ยน้ำบีข่อย น้ำบีข่อย ใส่หน่อไม้เนาะ เป็นงูลายครับเห็น งูมันลอกคราบลายครับตัวนี้ โอ้ยเป็นงูสิงลายงูสิงนะ เอฟ ซี ไม่ เป็นได้หน่อไม้แก่อยู่บ่มันนี่ บุกโซกสิบ่คือแท้ มีหน่อไม้หรือเปล่าเนาะ เอา อืม หาไปเรื่อย เอฟ ซี ต้องมีแหละผมว่าถ้าไม่มีไม่ได้หรอก อืม อืมครับ มีตรงนี้ตรงนี้ อ่าไปเคลียร์ก่อนห้องครับเนี่ย เฮ้ยบาดใช่ปะ พี่น้อง หาต่อไป นะครับผม อ๋อพี่น้องเจอแล้วผมเออ นะครับผมเป็นแรงสีบุมีครับนี่นะครับผม โอ้โหพี่น้อง ดูดูผมดูนะครับผม อ่า อย่าอย่าอุ้ย นึกมีสิ โอ้ โอ้ตัวใหญ่เลยสิ โอ้ ดูดูดูโอ้เยอะเลยสิดูครับ อันนี้ก็มีเอ้า โอ้ ดูอีกทีใช่หมดครับนี่ ว้ายนะครับผม นี่ก็ใช่หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อ้าว ตอนจะได้ง่ายๆเองเว้ย เหมาะเจาะเลย เอฟ ซี เหมาะเจาะเลย นะครับผม อ่าแล้วก็ จัดการครับ เอฟ ซี จัดการ ว่าแต่เสียงของกับบ่มีนะครับผม อืม หน่อเดียวดูเรื่องนะ เอฟ ซี หน่อใหญ่เติบนะครับพี่น้อง เอานะครับผม หน่อใหญ่เติบนะครับผม สิมัดบ่ โอ้ โอ้ เสียงผมเดี๋ยวไปมาครับผม เอา อืมครับ โอ้ ไป ไป ฮะ เออ นี่เดี๋ยว โอ้นอนเดียวเรือเฟือประวันนะ นี่ไอ้สินะ อืมนอนเดียวพอไอ้พี่ เดี๋ยวกินไม่หมดนะครับผมนี่นะครับ มันจะรู้เรื่องนะครับผม พอนะครับ แต่ว่าหน่อไม้เยอะอยู่นะครับนี่ เต็มเลยนะ เอฟ ซี อืม ตอนแรกนึกว่าไม่มีครับผมเนี่ยได้ นี่ใช่นะครับนี่นี่นี่ เออ เออหาไว้ หาความง่ายเอานี้ไว้ โอเคนะครับผม แกงหน่อไม้จะสมบูรณ์ได้นะ เอฟ ซี ต้องมีแมงกุจีนะครับผมนี่หาขุดแมงกุจีน้ำนะครับ อาจภาพที่ไม่สวยงามเท่าไหร่นะ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าแกงหน่อไม้เซเนี่ยนี่เลยโอ้ยสุดยอด เอฟ ซี นะนี่ครับแมงกุจีนะครับผมนี่คือตายแล้วยังไม่ตายบ่นี่นะครับผมแมงกุจี เอฟ ซี ขี้ควายนะครับนี่นะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับโอ้โหพี่น้องเบิ่งมือข่อยเออแกงหน่อไม้นี่แกงหน่อไม้ที่ perfect เลยนะครับผมถ้ามีแนวนี้นะครับแมงกุจีไปนี่พอได้ใส่แกงหน่อไม้อยู่บ่นี่ไหมขุดสิโอ้ยโอ้สีมันคือดำดำคือดินนี่อืมใส่ขวดเนี่ยใส่กระบอกมีนะผมเก็บเอาขวดน้ำมันนี่แหละอยากสั่งนะครับอย่าทำให้มันยากนะ เอฟ ซี อันนี้หินนี่หว่าตายแล้วมีอยู่พี่น้องมีพี่น้องโอ้แต่ละมันบ่หลายคือแต่ก่อนแล้วนะครับผม เอฟ ซี นี่เอามีหูเดียวอืมนี่ครับผมได้จากสิบกว่าตัวก็โอเคแล้วนะครับใส่หลายก็บ่เสียบนะครับผมใส่พร้อมเป็นเป็นอย่างว่าเป็นยานะครับผมเป็นกลิ่นพอได้กลิ่นก็โอเคเลยอีกอย่างมันก็หายากแน่หน่อยนะครับผมนั่นมาสับ เอฟ ซี นะครับผมอืมไม่ใส่กับบ่มีนะครับผมเก็บใส่ขวดเรานี่แหละ <laughs> เออก็โอเคครับคลิปนี้ก็หาหน่อไม้แล้วก็กุจีนะครับผมเอาไปแกงเช้านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสก็สิแกงหน่อไม้ให้เบิ่งครับผม เอฟ ซี หาเองกินเองชงเองครับงานนี้นะครับผม เอฟ ซี ครับรอคุณะกุใดสวัสดีครับ